เรียนเชิญรับบนเวทีฮะ
กราบเรียนเชิญนะคะท่านมนัสค่ะเป็นผู้รับมอบนะคะ
โค้ชชเขต4จังหวัดราชบุรี และเป็นผู้แทนราษฎรด้วย เรียนเชิญ
มอเตอร์ไซค์ที่อยู่บริเวณริมบึงนะคะรบกวนค่ะทุกท่านนะคะขยับไปทางนี้เลยค่ะ
เบาๆหน่อยนะจ้าเบาๆหน่อยนะ
นะครับและนี่คือภาพประวัติศาสตร์ของเราครับถ่ายภาพครับ mini heart นิดนึงครับท่าน ต้องมือไม่เอาไม่เอาโอเคครับ
ตอนนี้นะครับท่านนายกธรรมรักษ์วงศ์พิทักษ์โรจน์ครับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทับใหญ่นะครับพร้อมด้วย คณะ ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านท่าน
ครับ
สส มากุลนะครับท่านก็มาทั้งครอบครัวเลยนะครับครอบครัวและที่มากุลนะครับก็วันนี้เป็นความอบอุ่นอีกครั้งหนึ่งที่ครัอบครัวและที่มากุลได้รับกำลัง
ขออนุญาตเก็บบรรยากาศนะครับ คร บ
มือให้คณะกรรมการจัดงานในครั้งนี้นะครับ ขอจับมือนะครับเชิญท่านนายก
ครับ นี่ยังไงก็กางเกงส้ม ครับ จากอบ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ที่7 เจ็ด สิงหา
อ้วนหลังไม่ไล่เบาๆหลังไม่ไล่เบาๆวิ่งไปธรรมดา
เฮ้ย ไม่กล้าวิ่งเลย ผู้หญิงคนที่สามผู้หญิงคนที่สาม สมอไล่ผู้หญิงไปไล่ผู้หญิงไปไล่ผู้หญิงไป ไล่ผู้หญิงไป ไปนู่นแล้วเราไปนู่น ไปก่อนไปก่อนที่สมอ นักมวยนักมวยนักมวย พี่นายก เอ้ พี่นายก
และที่ท่านแรกค่ะเป็นชาวต่างชาติค่ะคุณพีเค
Alright, Mr. First runner
The first runner
Mr. Hello, how are you?
39.28
Congratulations, you are the first. You are very strong and very big. คนนั้นต้องอยู่ฮะ เจอกันนะ โอเคครับ take a photo ฮะ เย้ very good นะ very good thank you นะ
อันดับสองค่ะผู้ชายค่ะ
เป็นใครฮะกางเกงในสีส้มเหรอ
ได้แล้วค่ะกางเกงในสีส้มค่ะ
อายุเท่าไหร่ฮะอายุเท่าไหร่ครับ
ใครโอโตค่ะอันดับที่สองค่ะ
อันนี้เป็นเท่าไหร่
เช็คบัตรประชาชนดูด้วยนะคะมีคนแอบถือกางเกงในสีส้มนะคะด้านเขาอันดับที่สอง คุณได้เงินรางวัล 1,500 บาทค่ะ แล้วค่ะลำดับที่3ค่ะโอเวอร์ชายค่ะ
โอ้ยมีแต่ผู้ชายได้ไปกินหมดเลย
โอเวอร์ชายค่ะ อายุเท่าไหร่ฮะอายุเท่าไหร่เบาๆฮะ โอเวอร์ค่ะขอเสียงปรบมือค่ะเจเจมาเท
40 336
ได้ค่ะที่3ค่ะ 1,500 บาทที่1,000 บาทค่ะ หมดแล้วนะคะสำหรับโอเวอร์ชายค่ะลำดับที่1ลำดับที่2ลำดับที่3ค่ะ ค่ะเก็บมาด้วยค่ะรุ่นอายุ
30 132
30 ปีค่ะที่1รุ่นอายุ30 ปีค่ะ 42 นาทีค่ะรุ่นอายุ
30 304 30 304
30 ปีค่ะลำดับที่2ค่ะต่อไปค่ะ
30 326
42 รุ่นอายุ 30 20